วันนี้ชมสาวโรงงานก่อสร้าง แรงงานจาก ประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านประเทศพม่าประเทศ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกเมียนมานะจะนะครับพวกเมียนมาหรือคือพม่าบันที่โบราณเราเรียก กับ ที่เยื้องๆเข้าไปนั่นเป็นพวกเขมรนะครับ กัมพูชานะครับ แรงงานพม่าและกัมพูเชียเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมาทำที่นี่ประมาณห้าร้อยกว่าคนครับ คนไทยเป็นจำนวนน้อยมากเลย รูปร่างหน้าตาแข็งแรง คนไทยก็มีบ้างปนกันอยู่เนี่ยครับ สื่อสารกันด้วยภาษาไทยเป็นภาษากลาง สาวๆสวยๆก็มีเยอะแยะนะให้ดูให้ดู มันดีก็มีนะดูเลย เยอะแยะ มาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือภาษาพม่าแหละ ไม่ค่อยพูดไม่จาอะไรกันมากคุยกันนิดๆหน่อยๆ เหนื่อยๆแล้วจะกลับ ก็เหมือนเราไปทำงานซาอุเลยคนไทยสมัยนั้นเท่มากเลยนะ เอามาทำงานไทยแล้วก็ ดีกว่าทำงานในประเทศเขาอะ รายได้สูงกว่าประมาณสามเท่าจากประเทศเขาอะ ประมาณพันกว่าบาทพม่า ลาวเขมรก็ประมาณ ราวเดียวกันเนี่ย แรงงานเนื่องจากรัฐบาลเนื่องจากรัฐบาลประเทศไม่มีการปกครองที่มี ประชาธิปไตยก็เลยไม่ค่อยสนใจการดูแลการ พัฒนาประชากรในประเทศเท่าไหร่ นะครับ คนนี้คน อีสานนะสองคนเนี่ย เป็นสโตอ่าสองคนเนี่ยคุยกันสโตสโต ดีแข็งแรงเขาใช้แรงงานเนี่ย ก็จับเฉงไต่ขึ้นไปชั้นยี่สิบสามสิบหกสิบก็ได้สบายมากเลย ไม่อันตรายครับ นี่คือตึกหกสิบชั้นนะครับสร้างตึก โครงสร้าง ด้านนอก เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เกือบสมบูรณ์แล้ว นะครับผม ดูเดาเอง มีสแกนนิ้วออก